Hi สวัสดี นี่นะ ตอนนี้เราอยู่กันใน The Sims 4 จ้า เนื่องจาก คลิปแปลงร่าง เป็น The Sim ของเราเนี่ย ออกมาดีมากเลย ก็เลยมาเล่นให้ดูนะกันนะ ว่าเราจะใช้ชีวิตยังไงกันบ้าง ตอนนี้ เรารับบทเป็นคุมาโกะแบรนนั่นเองตะแดนนี่ แล้วก็กำลังจะย้ายเข้าเมืองนะ ไปเมืองไหนดีล่ะเนี่ย ไปเมืองนี้ละกันเนาะ มันดูแบบว่าธรรมชาติดีนะ ริมน้ำเอ่ยอะไรเอ่ย อีกสองเมืองนี้ก็จะเป็น เมืองแนวสไตล์ทะเลทรายกับเมืองที่อยู่แบบว่าแบบ เมืองจ๋าเลยอะแบบตึกสูงเยอะอะไรอย่างงี้ เมืองหลวงว่าสั้นอะแต่ว่าเราเลือกแบบสไตล์แบบธรรมชาตินิดหน่อยจะได้ซึมซับธรรมชาติได้มีอากาศบริสุทธิ์ <laughs> เข้ามาในเมืองแล้วนะ ทีนี้เราก็ต้องหา บ้านที่อยู่อาศัยแหละเนาะ อ๋อ นี่น่าจะเป็นบ้านที่เราอยู่ได้นะเนี่ย นี่ บ้านที่ไม่มีเครื่องหมายอยู่ข้างบนนี่คือบ้านที่เราอยู่ได้นะ มีบ้านหลังนี้หรอ โอ้ ไม่พอซื้อด้วยนะ น่าจะแพงมากบ้านนี้ บ้านนี้ก็ไม่พอซื้อ นี่ก็ไม่พอซื้อ เริ่มต้นเนี่ยเรามีเงินอยู่ทั้งหมด 20,000 นะ บ้านที่ซื้อได้ก็จะ น่าจะเป็นบ้าน3อันนี้เนาะที่แบบ ขึ้นสีเขียวไว้ให้เรา แล้วก็มีที่ดินเปล่า ซึ่งที่ดินเปล่าเนี่ยเราก็ ยังไม่มีตังค์ที่จะสร้างแบบว่าอย่างดิบดี เพราะฉะนั้นเราก็เลยซื้อบ้านสำเร็จรูปไปก่อนดีกว่าเนาะ ไว้เรารวยแล้วเนี่ย ค่อยมาสร้างบ้านเป็นของตัวเองกันดีกว่า มีบ้านนี้ 15,891 บาท ก็คือมี1ห้องน้ำ1ห้องนอน เหมาะจะอยู่คนเดียวนะ อันนี้ก็1ห้องน้ำ1ห้องนอนเหมือนกัน 14,000 13,000 เอ้ย 15,000 สี่ 15,415 บาท บ้านหลังนี้ 13,000 โอ้ บ้านนี้ถูกสุดเลยอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้5 อันนี้เท่าไหร่ อันนี้ก็5เหมือนกัน โอเค บ้านนี้แพงสุด แบบบ้านนี้ถูกสุด เอาไงดีนะ อ่ะ ขอบ้านนี้แล้วกันเนาะ เอา เราเซฟไปก่อน เริ่มต้นใช้ชีวิตอย่างประหยัดกันนะทุกคน มีเฟอร์นิเจอร์ไหม มีเฟอร์นิเจอร์ดีกว่า แล้วเราค่อย เก็บเงินซื้อของดีๆเข้าบ้านกันดีกว่า นี่นะเป็นการไต่เต้าชีวิต เริ่มตั้งแต่เริ่มต้นเลยขั้นพื้นฐาน 20,000 บาทนะ นี่เรามาถึงบ้านของเราแล้ว เป็นไงบ้างอะ โอ้ มาถึงจะทำอะไรเนี่ย เธอจะดูทีวีก่อนเลยเหรอ นี่คือวันเกิดของเรานะ วันเกิดเราเกิดวันจันทร์แหละ วันเกิดวันจันทร์ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีอีเวนต์อะไร สิ่งที่เราควรทำที่สุดในตอนแรกคือ หาเงินไหม หาเงินเราต้องมีอาชีพเนาะ เฮ้ย อยากซื้อคอมจังเลย มีคอมไหมเนี่ย น่าจะไม่มีคอมนะ เราต้องหาคอมแล้วแหละ โอ้ มีห้องนี้ที่เป็นห้องขนาดเล็กอยู่ เราคิดว่าเอาห้องนี้มาทำเป็นห้องนันทนาการ <laughs> ใช้คำว่านันทนาการ ศัพท์ยากไปวะ <laughs> ก็คือห้องแบบว่าห้องคอมแล้วกันเนาะ ห้องแบบเล่น เก็บของอะไรนู่นนี่ เดี๋ยวนะ เราดูก่อนนะว่าตอนนี้ ตัวเราเนี่ย มีความต้องการทางด้านไหนบ้างไหม ห้องน้ำ ความสนุก อ๋อ นี่เดี๋ยวอีกสักพักนึงน่าจะต้องไปห้องน้ำแล้วแหละ ตอนนี้ก็ปล่อยให้เขาสนุกไปก่อนนะ ใดๆก็คือเราจะมาทำห้องนี้ก่อนเลย อันดับแรก มีเงินอยู่ 6,000 ดูสิว่าเราจะทำอะไรได้บ้างนะ ในการสร้างห้องแบบ ห้องนันทนาการ <laughs> ไม่รู้ใช้ห้องอะไรดี ห้องคอม ห้องคอม <laughs> ห้องนันทนาการ ตลกอ่ะ <laughs> มาเข้าโหมดสร้างก่อนเลยนะ เราต้องซื้อคอมค่ะทุกคน ในการ ติดต่อสื่อสารหางานต่างๆใดๆ และแน่นอนว่าเรามีปณิธานทางด้านอาหารนี่เราก็ต้องทำงานสายอาหารเป็นเชฟสาวสุดสวยว่าไป เดี๋ยวก่อนนะ ห้องเนี่ยห้องทำงาน เขาใช้คำว่าห้องทำงานแฮะ อุ๊ย เราอยากเปลี่ยนที่นอนอันนี้จังเลยอะ มันเปลี่ยนแบบได้ปะ
อยากเปลี่ยนดีไซน์ค่ะทำไงดีคะอ๋อนี่เหรอ สีธรรมดาลายใบไม้ เอานี้แล้วกันสีฟ้าสดใส เออตื่นมาสดใสมาซา อ่ะแล้วก็แล้วเราก็ขอขายอันนี้เลยแล้วกันนะ เออแล้วก็เอาอันนี้มาไว้ตรงนี้แทน เพราะเราชอบตู้นี้ แล้วก็อันนี้ก็ขายเลย นี่ซื้อโต๊ะเลยซื้อโต๊ะโต๊ะทำงาน
เอาแบบ ราคาย่อมเยาก่อนเนาะ ราคาย่อมเยา300 300 โอเค ถูกสุด 300 แหละ นี่ โต๊ะธรรมดาไปก่อนนะ รับบทคนธรรมดา <laughs> เป็นนางสาวธรรมดาหนึ่ง <laughs> แล้วก็ซื้อเก้าอี้หน่อย เก้าอี้ที่แบบนั่งทำงานสบายๆ อันนี้เลยละกันนะ หรืออันนี้ดี มีสีขาวไหมคะ อยากได้เข้าเซตกัน นี่มีสีขาวด้วย เฮ้ย บัง คอม คอม เรามีตังค์ซื้อได้ถึง โอ้ 4,000 โอ้ แพงไป แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ อย่างน้อยก็ขออันนี้หน่อยละกันเนาะ อ่ะ คอม เรียบร้อย ยังไม่มีอะไรที่สามารถตกแต่งได้สักเท่าไหร่ เลยบ้านเราคุมโทนเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ เรียบร้อย เอาแค่นี้ก่อน เอาแค่นี้ก่อน ซอฟ เดี๋ยว วันนี้ก็ เดี๋ยวลองออกไปดูรอบๆบ้านหน่อยดีกว่าไหม ว่าเป็นยังไงบ้าง บ้านอีก2บ้านที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ย ยังไม่มีคนมาอยู่นะ เฮ้ย อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรเนี่ย ส่องหากบ เฮ้ย หากบกัน <laughs> หากบ วันแรกมาถึงกิจกรรมแรกที่ทำคือนอกจากดูทีวีแล้วก็หากบนั่นเองนะคะ <laughs> อะไรกันคะเนี่ย เจอกบจ้ะ <laughs> เจอกบ อันนี้คือ เอาละ เราโซนแล้วนะ นี่คืออะไรอ่ะ ขุด เฮ้ย เราจะเป็นนักสำรวจโลกเหรอ <laughs> เราจะเป็นนักสำรวจโลก เอ้ย ตรงนั้นก็มี เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวดูอันนี้ก่อนนะ นี่ เธอขุดอะไรเจอบอกฉันด้วย ก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกก๊อก ได้หิน มีฟอสซิลหินด้วย โอ้ ล้ำเวอร์ มันคือเห็ดเหรอเนี่ย อุ้ย มีคนอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวก่อนนะ อ่ะ อุ้ย เดี๋ยวก่อน เพื่อนบ้านเหรอเนี่ย ทักทาย แนะนำตัวอย่างเป็นมิตร อ่ะ แนะนำตัวอย่างเป็นมิตร เขาดูวิตก
Maybe Smishi Lafana.
เขาชื่อสกอตนะ ทราวิสสกอต
Flanibi.
หวัดดี หวัดดีสกอต ดูเหมือนว่าจะมีเพื่อนบ้านมากดกิ่งเราอยู่ ทักทายเพื่อนบ้านใหม่ เอาเลย เอาเลย เสร็จแล้วก็ชวนเพื่อนเข้าไปคุยกันในบ้านดีกว่า นี่เราต้องแบบผูกสัมพันธไมตรีกับเพื่อนบ้านนะ เพราะว่าเวลามีอะไรเนี่ยจะได้ช่วยเหลือกันได้ สวัสดีจ้า สาวๆ
Leva.
อ่าฮะ อ่าฮะ
Dabbery Bobia.
คนนี้ขอชื่ออะไรอ่ะ
Yep, Bencha. Flamon.
ชื่อ Summer Holiday เอ้ย ชื่อเข้ากันจังเลยอ่ะ เอ้ย คุณลุงตกปลาคนนั้น
Wabarani Zenze,
ดูเหมือนจะเข้าไปคุยกับสกอตอยู่
Bayuni, Vaccine,
งง
Essen.
<laughs> แนะนำตัวอย่าง อ้าว เขาเข้าบ้านกันแล้วอ่ะ <laughs> แนะนำตัวอย่างตลกขบขันดิ เป็นไงอ่ะ เราตอนนี้ตำตัวด้วยเสียงหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยป่ะ เอาเพื่อนๆมาเร็ว
Susu.
โซโซ <laughs> มีใครมาอีกไหมอ่ะ เพื่อนบ้านเรามีแค่นี้หรอ
Tiru.
หนุ่มๆสาวๆ
Aliva. Uh-huh.
เขาไม่มานั่งคุยด้วยกันหรอ
Meshka. Arishabor.
นี่ไงเขาวางละ
Flano.
เอ้ย ไปไหนอะนาย
Abinor.
เอ้ย
Shusha Dwink.
Uh-huh.
นายตรงแนวไป
Turo.
ที่คอมเราเลยเหรอ เอางั้นเลยเหรอ
Ulak Shusha. Gana Fino.
เรียกมากิน
Whipney.
เรียกมากิน เรียกมากิน เขาเอาอะไรมาให้เนี่ย
Bobsini, Nabora.
มันคือเค้กผลไม้ชั้นเลิศ ว้าว
Ah, Hibini.
เป็น เขาบอกว่าจะชอบเค้กผลไม้นะ
Kemistora.
เป็นสูตรจากบรรพบุรุษเลย
Zafra. Yibitaveb.
ยิ่งใหญ่จังอะ
Kemathora Fibine.
คุณพี่จะวางจานไว้อย่างนี้เลยไม่ได้นะคะ คุณพี่ต้องล้างค่ะ อย่างน้อยเขาก็เอามาวางไว้ตรงนี้มันวางไว้บนพื้นน่ะ
Abi Shrosies, Nuloy.
ปิดเลย ไม่ดูก็ปิดสิ
Misoda Subze. Bayumi, Jaspaxi.
เรากินอิ่มแล้วนะ ได้เวลาเก็บกวาด
Sharuste Halke.
นี่ เจ้าของบ้านที่ดี ฉัน
Swande
ล้างเองก็ได้ค่ะ
Finarp Shell. Alf.
พูดให้จิตใจแจ่มใส
Illinois.
เสริมสร้างความสุข
Skiba Yamoob.
ตอนนี้นะเรามี
<laughs> Sorbin Nurk.
ความสุขจากผลไม้อันโอชะ
Alphanes.
โอ้ แสดงว่าเค้กเขาอร่อยจริง
Swepsuro.
เค้กจากบรรพบุรุษเขา
Silmaroy. JB Boy!
คุยเรื่องอะไรกันเนี่ย
Yabara, Dubna Timothy, Watanini Chak.
จริงเหรอจ๊ะ
Waga Fruch.
โอ้ฉันว่ามันก็ดีเลยนะ
Warba Quest. Misoda Suburano?
รับบทนางภาคหนึ่ง
Narble for boy.
ตอน นี้เรามีความสุขจากการเข้าสังคม
Zebris Fosha. Yano Dorpel.
สูงมาก
Waho Quark.
โอ้
<laughs> Shabini.
ดูเหมือนว่าทุกคนกำลังจะกลับแล้วนะ
Woonfik Shaima.
ต้อง bye bye ทุกคนแล้วสิ bye bye นะ นี่ไงฉันต้องไปแล้วขอบคุณที่มาเล่นกันนะ โอ้ ขอบคุณที่มาเยี่ยมนะคะทุกคน bye bye ค่ะ หางาน หางาน นี่ไง
Bevamoy.
นี่ มีเยอะเลย มีฟรีแลนซ์ อ๋อ ฟรีแลนซ์เนี่ย ก็ทำงานอยู่กับบ้านไง แล้วก็แบบรับงานทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นงานแบบงานวาดรูป งานเขียนโปรแกรม งานเป็นนักเขียนนักแปลภาษาอะไรเงี้ย น่าทำนะ น่าทำเหมือนกันนะ แล้วก็มีอันนี้อะไรอ่ะ โอ้ อินฟลูเอนเซอร์ อ่ะ เหล่ายูทูบเบอร์คนสวยคนงามทั้งหลายอะไรเงี้ย แต่งตัวสวยงามแล้วก็ขายของอะไรเงี้ย <laughs> มีจิตรกร ก็นักวาดภาพ มีนักการอาหารนี่ไง น่าจะเป็นสายงานที่เราทำได้นะ แล้วก็นักกีฬา นักธุรกิจ นักบันเทิงก็นักร้อง นักแสดง นักดนตรีอะไรทั้งหลาย นักบินอวกาศนี่ โอ้ อาชีพเดียวกับเพื่อนบ้านเราเลย มีนักเขียนด้วย ผู้รอบรู้เทคโนโลยีก็ นี่ไง นี่ไง นักเล่นเกม นี่ไง นักเล่นเกม ก็เกมเมอร์ แล้วก็ทำธุรกิจด้านไอทีทั้งหลาย มีสายลับด้วย โห สุดยอดเลย อาชญากร โอ้ ไม่ค่อยน่าประกอบเท่าไหร่ นักชงกาแฟ โอ้เนี่ย เป็นแบบว่าบาริสต้า เขาเรียกว่าบาริสต้านะ นักชงกาแฟ ผู้ใช้แรงงานก็เหล่าผู้สร้างทั้งหลาย พนักงานร้านค้าปลีกก็แคชเชียร์ ขายของในร้านอะไรอย่างงี้ พนักงานร้านอาหารจานด่วน ก็ทำร้านแบบ ร้านเบอร์เกอร์ ร้านไก่ทอดใดๆ เฮ้ย มีพี่เลี้ยงเด็กด้วย โอ้ ได้แหละ ได้เลย แปลว่าเราทำงานเป็น นักคัดแยกกากกาแฟได้ตังค์เยอะที่สุด เพราะฉะนั้นเราเลือกงานนี้ก่อนเลย ดีไหม เราจะเริ่มงานวันพรุ่งนี้ โอ้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ยังมีเวลาอยู่ เอาเล่นเกมซะแล้วเหรอ เดี๋ยวเราลองออกไปทัวร์นอกบ้านดูดีไหม ละแวกนี้มีอะไรให้ทำบ้างอะ เฮ้ย มีทางเข้าสวนด้วยเหรอ นี่คือสวนของใครอะ เฮ้ย นี่ มีคนอยู่ด้วย มาทักทายซะหน่อยดีกว่า สวัสด
Ah, Nopsa.
ี แนะนำตัวอย่างตลกขบขันกับคุณลุงคนนี้ด้วย
Zisamba. Batuni?
ใช่คนที่ไปตกปลาอยู่หรือเปล่านั่นน่ะ
Nard Divish. And the Stabdu.
นี่ได้เพื่อนใหม่แล้ว
Ma. Quafika Tofi.
คนนี้ชื่ออะไรเนี่ย อารอนเหรอใช่ป่ะ
Abanu. Ah.
Mishi Oba.
คนนี้ชื่อแนนซี่
Uh-huh.
Meploy Bajelja.
คุณแนนซี
Elfris
่
Fwiz.
Yambara.
In.
ฉันต้องไปแล้วแหละอ้าว
Ah, Susul.
คุณพี่ไปแล้วเหรอ ไปแล้วเหมือนกัน แล้วสรุปว่านี่มันสวนของใครล่ะเนี่ยฮะ ดูดิ มีต้นไม้ด้วย โอ้ย เราจะรดน้ำต้นไม้ให้เขาเหรอ ดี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  นี่ดูรดน้ำต้นไม้จ้า ทักษะด้านการเพาะปลูก <laughs> นี่ คุณเพื่อนคนเมื่อกี้ โอ้ เขาเป็นนักชงกาแฟ แล้วก็เป็นแฟนกับผู้หญิงที่ทำผมตั้งๆที่เราเดินสวนกันเมื่อกี้ด้วยนะ นี่คุณแนนซี่อ่ะ คุณแนนซี่ก็ อ๋อ ก็เป็นมีสามีแล้วเหมือนกันกับคุณลุงคนหนึ่ง เดี๋ยวต้องเตรียมอาหารเย็นแล้ว แล้วก็เตรียมตัวอาบน้ำเข้านอนเนี่ยสุขอนามัยลดแล้วแปลว่าเราต้องอาบน้ำสินะ โอ้ สวัสดีค่ะ เดินสวนก็ทักทายกันบ้าง อุ้ย คนนั้นเขาแต่งตัวสวยเชียร์จะไปไหนแล้วนั่นน่ะ เย้ มาถึงบ้านแล้วจ้ะ ทำอาหารเย็น โอ้ มีหลายราคาให้เลือก อันนี้อยากกินมักกะโรนี มักกะโรนีชีส นี่ เรามาดู skill การทำอาหารของคุมาโกะแบรกันดีกว่า เอ้ย เราสมัครงานเป็นนักคัดแยกกากกาแฟ เราต้องมีทักษะด้านการทำกาแฟหรือเปล่า นี่เรียบร้อยทำอาหารแล้ว โอ้ มี quest ประจำวันด้วยเหรอเนี่ย อร่อยไหม อร่อยไหม เป็นไง เหลืองแล้วอะอะไรเหลือง นี่ ง่วงแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ อาบน้ำก่อน อาบน้ำอย่างคล่องแคล่ว <laughs> อาบน้ำอย่างคล่องแคล่วเลยนะ อาบน้ำแล้วค่อยนอน นะสาวนะ quest ประจำวันของเราลืมดูเลยเนี่ย ทำอาหาร2จานในขณะที่มีแรงบันดาลใจ เสร็จแล้วก็ทำอาหารคุณภาพยอดเยี่ยม5จาน โอ้ แสดงว่าจานที่เราเพิ่งทำเมื่อกี้ก็คุณภาพยอดเยี่ยมสิ เพราะมันขึ้น1อันแล้ว ตอนนี้ยังไม่มีแรงบันดาลใจเลยอะ เดี๋ยวนะอาบน้ำก่อนนะจ๊ะอาบน้ำไปนะ เราก็ซื้อเครื่องชงกาแฟให้ชีก่อน นี่เครื่องชงกาแฟ155อ่ะเอาเครื่องนี้เลยก็ได้ มันใช่เครื่องชงกาแฟปะเนี่ย ใช่ น่าจะใช่แหละ <laughs> วางตรงนี้ อ่ะ เรียบร้อยนะ ไหนใช่ปะ เออชงกาแฟ ใช่ เครื่องชงกาแฟ นอนเร็วจังเลยนะเนี่ย วันนี้อาจจะแบบผจญภัยเยอะ เราลากคุมาโกะออกไปข้างนอกเยอะ ก็เลยแบบว่าเหนื่อยง่าย ก็เลยต้องแบบนอนพักผ่อน อาบน้ำเสร็จแล้ว yeah ทำอะไรอะลุกนั่ง <laughs> ออกกำลังกายประจำวันเหรอ <laughs> นี่ เฮ้ย ออกกำลังกายตรงนี้เลยเหรอ <laughs> เอางั้นเลยนะ เออ โอเค เฮ้ย แต่เธอต้องมานอนได้แล้วเนี่ย มันง่วงแล้วนะโอ้ยเข้าห้องน้ำก่อนนอน ระบบขับถ่ายจะได้ นี่นิดนึง เสร็จแล้วก็ นอนหลับ นอนแล้ว เอาแหละ วันแรกของคุมาโกะในเมืองแห่งใหม่นี้ การเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็ได้ดำเนินขึ้นแล้ว และในตอนหน้า เราก็จะมา ผจญภัยไปกับคุมาโกะในการทำงานครั้งแรกและอะไรๆครั้งแรกในเมืองใหม่นี้กันดีกว่า ติดตามชมกันด้วยนะ